โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมโฟเล่กับคาร์ลอสนะครับ วันนี้จะมาสอนปาระเบิดสูตรด่านลักวิวนะครับ ฝั่งรับนะครับผมฉบับของโฟเล่นะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกัน อ่าโอเคครับผม จุดแรกนะครับจะเป็นหน้าห้องเขียวนะครับ เอาไว้ปาตัดหรือปาคิวฝั่งโจรนะครับผม กันแบบว่าเขาวิ่งไวครับ ระดับแรกนะครับ เราเกิดมาปุ๊บให้เรามายืนชิดตรงนี้นะครับผมนี่นับมาจากตรงนี้ กดกลับมาตรงกลางครับผม เล็งตรงนี้นะครับ จะมีหนึ่งสองสามยืนฟ้าเฉยครับผมโอเคครับผม จุดต่อไปนะครับ จะเป็นคอกบนนะครับ ให้เราทำการเดินมานะครับ แต่ตรงนี้นับบันไดขั้นที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม นั่งนะครับ กดนั่ง เล็งสักประมาณนี้ครับผม ข้างล่างนี้นะครับ แล้วนั่งฟ้าเฉยนะครับ
Okay, let's go.
โอเคครับผม จุดต่อไปจุดที่สามนะครับ อันนี้จะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ผมจะเรียกว่าคอกล่างนะครับ คือเป็นปืนเดี่ยวเวลาเขาล็อกคอกล่างอะครับ คือล็อกตรงนี้ครับผม เนี่ยที่เขาจะล็อกคือข้างล่างนะครับ เมื่อกี้นี้จะเป็นคอกบน อันนี้ผมจะเรียกว่าคอกล่างนะครับ ให้เรานับเหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม กดนั่งเหมือนเดิมครับ แต่เราจะเอาขึ้นมาเปลี่ยนเป็นขึ้นมาบนนี้ครับ แล้วก็นั่งฟ้าเฉยแล้ว นี่นะโอเคครับผม จุดต่อไปนะครับ เป็นจุดทางยาวนะครับผม เป็นเอาไว้กันวัดนะครับผม กันวัดแบบว่าเขาวัดอยู่ข้างบนนะครับผม แบบว่าปืนเดี่ยวล็อกอยู่ ให้เราทำการเดินมานะครับ นี่ ให้ยืนตรงนี้ครับ ชิดนี่ กด F กลับหันมา มันจะมีตรงนี้นะครับ โดโดเลย อันเดียวเนี่ย ไฟล์นี้ครับ ยืนไฟล์เฉยเลยครับโอเคครับ อันนี้เป็นระเบิดฟ้าตัดนะครับ กันเขาเนียนตรงสมุดนะครับ สมุดตรงยาวอะครับ โซนกลางนะครับ คือแบบว่าเวลาเขาแบบเล็งรอเราอยู่อะไรเงี้ย หรือแบบว่าเขาดัก ให้เรามานับนะครับ บันไดขั้นที่หนึ่งนะครับ ตรงบั๊กขั้นที่หนึ่งตรงนี้ เนี่ยสักประมาณกลางนี้ก็ได้ กด F กลับหันมานะครับ จะมีไฟล์นี้ นั่งไฟล์เฉยครับ อ่าอันนี้จะทำให้เจ็บเฉยๆนะครับผม เอาไว้ตัด โอเคครับ อันนี้ก็ ระเบิดตัดอีกเช่นเคยครับผม คือยาวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะปาอีกจุดหนึ่งเป็นจุดสะดวกนะครับ เวลาสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะคุมตรงนี้ อยากจะอยู่ข้างบนตรงนี้ ก็นี่เลยครับ เป็นระเบิดตัดนะครับ ตัดอีก เนี่ย ให้ทุกคนนั่งนะครับ จะมีตรงนี้ ให้เล็งไปตรงนี้ครับผม ปลายนะครับ คือนั่งปลายเฉยครับ ก็จะไปตกตรงนั้น อ่าโอเคครับผม จุดต่อไปจะเป็นแท่นนะ นี่ผมแถมให้นะครับผมปาจากสามแยกนะครับ สมมุติเรามาคุมอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยอ่าเราเป็นตำรวจนะครับ เรามาคุมปุ๊บ เราวิ่งมาเนี่ย อย่างเช่นเราไม่เจออย่างเงี้ย เราไม่เจอ เนี่ยแล้วเพื่อนแจ้งว่าเข้าแท่นแล้วเรามายาวมันไม่เจอใครครับ เราอยากจะช่วยเพื่อนเราก็เดินมาชิดนี่เลยครับ นี่ครับผม จะมีสามจุดหนึ่งสองสามตรงนี้ ยืนฟ้าเฉยตรงนี้ เอาอันที่สามนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่อันที่สามอันกลาง เออเนี่ย ยืนฟ้าเฉยเลยครับ โอเคครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนปาระเบิดสูตร ด่านลักวิวฝั่งรับนะครับผม ขอบคุณคุณคาร์ลอสด้วยนะครับ ที่วันนี้มาช่วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ unsubscribe dislike โฟเล่ด้วยครับ
เกิน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมช่องคาร์ลอสด้วยนะครับผม เพจคาร์ลอส เพจคาร์ลอส ไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมใน Facebook
แล้วก็ฝากเพจ stream โฟเล่ในแพลตฟอร์ม Facebook ด้วยนะครับผม โฟเล่สองห้าสี่ห้าครับผม
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ